อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมเดเพโซ นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ ก็จะรีวิวตัวนี้เนี่ยเป็น MOKAPRESSO เป็นหม้อต้มขนาดใหญ่ 6 cup นะฮะ6 cup นี่เป็นรุ่นบริก้านะที่ลูกค้าส่งมาทำนะฮะ นี่ใหญ่เลยนะ ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าตรงนี้ จะบรรจุน้ำได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ เดิมของเขาเนี่ยต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่ ของแรงดันให้มันมากขึ้นนะฮะก็เลยเอา safety valve ไว้ เลยตรงกลางไปซ้ำไปนะฮะ ก็คือผมแสดงว่าผมใส่น้ำได้แค่ตรงนี้เองนะครับ แค่ติดขอบวาล์วด้านล่างเองนะครับ แต่ก็โอเคก็น้ำปริมาณเยอะพอสมควรอยู่นะฮะ เพราะว่าปริมาณมันที่มันใหญ่นะฮะ6 cup นะฮะ ก็ นี่ทำเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ใช้บักเก็ต58นะฮะ ก็เดี๋ยวดูว่ากาแฟนี่ประมาณเท่าไหร่นะ ปกติก็ผมก็ใส่3ช้อนที่ผมตักตวงนะก็ประมาณ22กรัมถึง23กรัมหรือ24กรัมในบางครั้งอยู่ที่กาแฟเราคั่วระดับไหนด้วยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็มา ตัวนี้ ปริมาณกาแฟที่ระดับเดียวที่ผมใส่กับ54มิลนะระดับเดียวกันปริมาณเดียวกันด้วย แล้วเราดูนะ นี่คือความจริงนะ แล้วเดี๋ยวดูนะ คือเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้ต้องใช้แต้ม58แล้วนะ แต้ม58มิลนะ นี่ เอาแค่เสมอกันนะครับโอเคนะ แค่เสมอ นี่ถ้าเป็นเครื่องเนี่ยจะไม่ได้แล้วนะ จะใส่ในเครื่องไม่ได้เลยเพราะว่ามันติดหัวชงนะ นี่มันติดหัวชงนะใส่ไม่ได้นะแต่นี่ไม่เป็นไรเพราะนี่ไม่มีหัวชงนะครับ ปึ๊บ นี่เห็นป่ะมันเท่ากันอ่ะ ในบางครั้งอาจจะ54มิลอาจจะมากกว่าด้วยใน3 cup นะผมใส่ อาจจะมากกว่าด้วยฉะนั้นถ้าแต่ว่าในกรณีที่ท่านมีอยู่แล้วมันไม่เป็นไรส่งมาทำได้เพื่อจะประหยัดนะฮะประหยัดต้นทุนนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่มีจะสั่งใหม่หรืออะไรใหม่เนี่ยขอเป็น54นะโอเคกว่านะฮะดูที่ปริมาณมันเท่ากันเองนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับนี่ ตัวนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเรื่องของรั่วไม่น่าจะมีปัญหานะเมื่อกี้นิดหนึ่งเรื่องของระดับการบดของกาแฟอย่าบดละเอียดจนเกินไปนะ สังเกตได้ว่าถ้าเกิดว่าบดละเอียดมากเราจับผงกาแฟดูแล้วมันไม่มีความสากเลยอ่ะ มันละเอียดเป็นแป้งอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ออกนะกาแฟไม่ออกนะครับไม่ไหลนะนี่ปริมาณกาแฟเท่ากันเลยนะครับเนี่ยผมเพราะว่าผมใช้ sense คือใช้จากการสังเกตคือว่า ผมตัก3ช้อนที่เคยตักนั่นแหละครับนี่ปริมาณก็เท่าที่เคยใส่ใน4 54นั่นแหละครับนะมันก็คือเท่ากันใน3 cup ปกตินะฮะ เท่ากันเลยนะฮะตัวนี้จะได้ปริมาณที่น้ำที่เยอะขึ้นกันเองนะฮะ นี่ แล้วก็ แต่ว่าในเมื่อปริมาณกาแฟที่เราใส่แล้วมันเท่ากันแสดงว่าความเข้มข้นมันก็เท่ากันนะมันไม่ได้มากกว่ากันเลยนะครับเพียงแต่ที่มากกว่าก็คือปริมาณของน้ำที่จะได้มากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้ำเยอะมันก็จะทำให้กาแฟก็ยิ่งไม่ได้ยิ่งเข้มนะยิ่งจางนะฮะแต่เอาพอดีพอดีนะฮะเอาพอดีพอดี นะครับ ตัวนี้มันมีลมนะก็เลยต้องเผื่อลมหน่อย นะฮะ ตั้งเวลาไว้2 นาทีครึ่งนั่นแหละลองดูว่ามันจะไปไหนนะฮะ ตอนนี้2 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ เราดู2 นาทีเกือบ ตั้งไว้ที่2 นาทีครึ่งนะฮะ เริ่มมาแล้วเห็นป่ะเริ่มขึ้นแล้ว โอเค ตามเวลาไปกันแล้วกันนะครับนี่มาแล้วเห็นป่ะ เริ่มแสดงแล้วมาแล้ว อย่าบดละเอียดเกินไปนะผมเห็นเนี่ยบดละเอียดเกินไปนี่ไม่ได้นะฮะ มันไม่ขึ้น <laughs> มันเป็นแป้งไงมันไม่ได้ นี่ฮะ นี่ตัวนี้ผมไม่ได้กดแรงนะเพราะว่าผมยังไม่รู้มือนะเพราะว่ามันเป็น58เราก็ต้องดู แล้วพอครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าเราเห็นอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะบดแต้มละเอียดได้อีกแต้มแรงได้อีกนะครับบดเท่าเดิมเลยครับแต่ว่าแต้มแรงอีกนะมันจะต้องมีปัญหาเรื่องของการแต้มเข้าไปช่วยอีกนะครับถ้าเกิดว่าไม่รู้สึกว่าไม่ work ตรงไหนเนี่ย ก็เข้าไปตรงนั้นนะครับอย่างตรงเนี้ยผมคิดว่าไปต้องแต้มให้กดให้หนักไปกว่าปกติอีกหน่อย นะครับ นี่คือกาแฟตัวเดียวที่ผมใช้อยู่นั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นหม้อใหญ่มากเลยนะ6 cup นะ เป็นบิก้านะลูกค้าส่งมานะครับเป็นหม้อของลูกค้าส่งมานะ นี่นะหนามากครับหนามากเป็น safety ที่ดีมากครับเป็นดีมาก หม้อลุงดีอยู่แล้วครับเขา safety ของเขาแน่นอนฮะ ระบบก็ชัวร์ฮะ เราดูไปยาวๆนะฮะ เห็นไหมพอมันท่วม bucket เนี่ยสามารถปิดได้เลยปิดแก๊สได้เลยหรือถ้าเกิดว่าเราไม่ปิดแก๊สเราก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอายาวๆน้ำเยอะก็ลากยาวฮะ ก็ปล่อยก็ slow ไฟหน่อยนะฮะควรจะ slow ไฟหน่อย นี่ฮะ นี่ก็ท่วม bucket นะ ท่วม bucket แล้วตามสูตรนะฮะ นะนี่ของเขามันมีของเดิมอยู่นะH20 อะ เอาละแต่เราไม่ใช่นะ เรานี่ เราอะไรเนี่ยนี่นะฮะ โอ้โหนี่นะ แล้วมาเลย นี่นะครับสวยงามนะฮะ แก้วใหญ่ มันหม้อมันใหญ่แล้วก็นี่ดูฮะ เดี๋ยวเอาก่อน นี่จะได้ crema แบบนี้เลยเห็นไหม สวยนะ นี่ครับ แต่ว่าความเข้มข้นก็ยัง มันก็เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันก็แค่อย่างที่บอกว่ายืนยันว่า ปริมาณเหมือนเดิมเท่าเดิมปริมาณมันเท่ากับ54มิลที่ผมใช้อยู่นะเป็นประจำที่เป็นมาตรฐานให้กับใน3 cup นะ คือปริมาณมันเท่ากันแสดงว่าความเข้มข้น มันก็ต้องเท่ากันนะครับ ที่ได้มากกว่าก็คือปริมาณของน้ำแค่นั้นเองนะครับนี่นะฮะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้น้ำปริมาณที่เยอะขึ้นเพื่อจะทำเมนูเย็นใช่ไหมแน่นอนว่าเราในประเทศไทยเนี่ย กาแฟเย็นเมนูเย็น ใน 100% นี่รู้สึกว่าจะไปเสียเท่าไหร่อ่ะ 70-80% ใช่ไหมที่มาขายเมนูเย็นกันนะครับเอสเย็นนะครับหรือแม้แต่ลาเต้เย็นอะไรก็แล้วที่เกี่ยวกับความเย็นๆนะเพื่อที่จะ มันดื่มง่ายกว่าไงมันอร่อยกว่าคือเขาชอบนี่เป็นความชอบ ประเทศไทยในส่วนใหญ่นะครับอันนี้ก็เข้าใจได้ก็ ถึงมีลูกค้าถึง ต้องการที่จะจัด หม้อต้มใหญ่ๆไปเพื่อที่จะเนี่ยให้ได้ปริมาณน้ำเท่านี้นะครับจริงๆแล้วก็ใช้3 cup แล้วก็เติมน้ำเพิ่มน้ำร้อนเอาก็ได้นะครับมันก็โอเคแล้วนะเพราะว่า มันความเข้มข้นมันเหมือนกันในเมื่อเราใส่ปริมาณน้ำเท่านั้นเท่านี้ที่มันมากขึ้นกว่าปกตินะฮะ เพราะว่าในเครื่องชงเอง เราสามารถกำหนดน้ำได้ใช่ไหมแต่ว่าพอเมื่อไรก็แล้วแต่น้ำเยอะมันก็ความจืดจางก็มีแล้วนะครับ <laughs> ถ้ามาตรฐานเดียวกันฮะ เพราะว่ายิ่งตัวเนี้ยเป็นออกจาก bucket เหมือนกันออก bucket ก็เหมือนออกจากเครื่องชงนะครับแต่นี่ด้วยการวิธีการต้มนะครับแต่ว่าไอ้เครื่องชงเนี่ยเขาใช้วิธีการอัดปั๊มมอเตอร์อัดนะฮะมันก็เลยออกมาดูเป็นครีมสวยจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เป็นแรงดันจากไอ้น้ำของแท้เลยนะเป็นธรรมชาติเป็นตามหลักทฤษฎีของเอสเปรสโซ่เลยนะครับ <laughs> เอานะแต่ว่ารสชาติมันโอเค ยิ่งความร้อนมันยิ่งโอเคเลยเพราะว่า มัน อัด จากแรงดันผลิตจากในตัวของมันเองนะฮะมันไม่ต้องมาเติมแล้วก็อัดไม่ต้องมันจะผลิตในตัวของมันและอย่าให้มัน over มัน over มันมีโอกาส over เหมือนกันหมายความว่าไหม้กาแฟ burn นะถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันเดือดในหม้อปุดๆๆอย่างนี้เรียกว่ากาแฟ burn หรือแม้กระทั่งในหม้อต้มปกติที่เราไม่ใส่อะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ใช้เทคนิคอะไรก็แล้วแต่ไม่ใส่วาล์วก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่ามันเดือดในหม้อนั่นก็คือกาแฟจะ burn นะครับแต่ว่าส่วนมากคนไทยบอกว่าเอ๊ะมันอร่อยก็โอเคจัดไปครับ <laughs> ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาแค่บอกว่ามัน burn นะถ้าเกิดว่าเราชอบแบบนั้นก็โอเคมันมีความมันไม่เป็นความชอบมันเป็นความชอบส่วนตัวในเรื่องของความถูกต้องก็อีกในเรื่องของหลักการก็ต่างหากนะฮะ แต่ว่า เราเหนือหลักการหมายถึงว่าเราชอบอีกแบบหนึ่งเนี่ย ก็คือเอาที่ชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญกว่านะครับ <laughs> โอเค ก็ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนไอเดียนะครับ ตอนนี้มารีวิวให้ดู 6 cup ที่เอามาทำเป็นใส่เป็น bucket 58นะครับ นี่น้ำยังเหลืออยู่เลยนะฮะมันขึ้นนะครับเราดู ก็จะได้ปริมาณน้ำแต่ว่าความเข้มข้นไม่ได้มากขึ้นนะฮะเข้าใจนะตอนนี้เพราะว่า ความเข้มข้นมันจะขึ้นอยู่กับว่าผงกาแฟที่เราใส่เข้าไปปริมาณกาแฟที่เราบรรจุเข้าไปนะครับ อย่างตัวนี้ 22 กรัม 54 มิล มันบรรจุได้ถึง 24 กรัม ตัวนี้ก็น่าจะได้ เพราะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเว้นที่เผื่อไว้นะ แต่เราจำเป็นขนาดไหนที่เราจะต้องใส่ถึง 24 กรัมนั่นมันเกินมาตรฐานของเครื่องชงกาแฟ 58 มิลแล้วนะ <laughs> โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ มากมายครับ ขอบคุณมากครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ อย่าลืมนะติดต่องานทาง Facebook นะครับเดวิโซมิชิวนี่หรือพิมพ์คำว่านักผลิตเครื่องชงกาแฟสดนะครับคือติดต่อทางเฟซเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ